ครับสวัสดีครับผมผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับ ตอนนี้เรายืนกันอยู่กันที่วัด พระธาตุนะครับดอยพระบาทนะครับ ที่ บ้านโป่งน้ำตกนะครับบ้านดูนะครับ ตรงนี้เป็นวังมัจฉานะครับคนจะเลี้ยงป่าไว้อยู่บริเวณหลังวัดนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดนะครับ บันไดที่จะขึ้นไป ผมสอบถามเพิ่นว่าบันไดเนี่ยขึ้นไปถึงเก้าร้อยขั้นเลยนะครับ อ่านี่เพิ่นเขียนว่าห้ามตัดต้นไม้นะครับ อ๋อ ตอนนี้เรามาช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณใกล้จะหกโมงแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะขึ้นไปเนี่ย จะทันตะวันตกดินกันนะครับ สองฝั่งนี่ก็ ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ครับเปิ้ลก็ จะแปลงบันไดขึ้นนะครับ อ่านะครับตั้งลมที่เราขึ้นมานะครับ <coughs> ผมจะเห็นสาย ไฟนะครับ ต่อไฟอยากขึ้นไปตามนี่นะครับ นะครับนี่เป็นไฟ บ่แน่ว่า ไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนน่ะ จะมีไฟสว่างก่อนนะครับ ตะกี้เขาอยู่ตอน อ่าเขาอยู่ตอนด้านล่างเมื่อกี้อ่ะ มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับแต่ขึ้นมา พอขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ย มันก็จะมีแสงสว่างนะครับ เหนื่อยนะครับ <laughs> นานๆได้ออกกำลังกาย ครับนาทีเขาเห็นนี่ก็ มาถึงจุดแรกอ่ะ จะเจอพระธาตุนะครับ เราจะเดิน ไปต่อนะครับ ถ้าใคร จะมาออกกำลังกายนะครับ ก็น่าจะมาออกได้เลยนะครับ เอามาช่วงแรงๆนะครับ ก็ออกได้เหงื่อเหมือนกันนะครับ ถ้าไผ่มาช่วงแรงๆนี่ก็ แนะนำให้ เอายากันยุงมาต้อยนะครับ โหยังซึงขนาดตุ้นอยู่ครับ นี่ยังบัดสิ้นสุดนะครับ ปนเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ สองฝั่งนี่ก็ยังเป็นธรรมชาตินะครับ เราเดินขึ้นมานี่ก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับเริ่มร้อนเขาก็เริ่มจะถอดเสื้อแล้วนะครับ หน้าหนทางยังไป อีกสุดหูสุดตานะครับ ยังบ่มีที่สิ้นสุดนะครับ นะครับได้ยินเสียงสังเกต จาก ผมขึ้นมาเนี่ยนะครับ เหนื่อยมากครับ บันไดสุดหูสุดตาจริงๆนะครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศของ ตะวันนะครับ ตะวันเริ่มใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ทางตรงนี้ครับค่อนข้างชันนะครับ แล้วก็บะมี ราวบันไดก้อนนะครับ ถ้าไผ่มาก็ระวังระวังด้วยนะครับเพราะว่า รู้สึกจะเหนื่อยนะครับ นะครับเขาก็ยังดู สุดหูสุดตาอยู่นะครับ <laughs> ครับตอนนี้เขานั่งพักเหนื่อยอยู่ที่ บริเวณ ใกล้ๆจะถึงยอดเขานะครับ เหนื่อยครับเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ตั้งกระชันด้วยนะครับ ครับตรงนี้เขา ขึ้นมาถึงใกล้บริเวณตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะครับ หน้าผาสูงแล้วเห็น แสงตะวันลับๆนะครับ ข้างนี้ก็มีหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า ตรงป้นจุดเนี่ยครับ จะมีบันไดขึ้นต่อไปแห่งก่อนนะครับอีกนิดเดียวแล้วนะครับที่เห็นศาลานะครับ นี่เราขึ้นมาจาก บนสูงนะครับดูครับ ดูความสูงและชั้นครับ แล้วก็ ที่เรามองไปเนี่ยครับนะครับจะเห็นตะวันตกดินนะครับ นี่ครับ อีกนิดเดียวแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นมาถึง บนบริเวณของ ยอดเขา ดอยพระบาทที่ บ้านโป่งพระบาทนะครับ เหนื่อยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณศาลานะครับ ศาลา มีพระอยู่นะครับ แล้วก็นี่คือ เหนื่อยเหนื่อยมากครับ นี่เราจะเข้าไปดู บรรยากาศนะครับ นี่ของตัวเมือง พูดนะครับตัวเมืองเชียงรายอยู่พูดนะครับ เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยแต่ก็สวยงามตาม คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูครับ นี่ครับ นี่เป็นจุด พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ศาลา นี่คือวิวนะครับ แสงพระอาทิตย์นะครับ ที่กำลังจะตกดินนะครับแล้วก็ ทางนี้คือทางที่เราลงมาขึ้นมานะ ดูสูงชันมากเลยนะครับ แต่ก็นี่เหลือหำนิดเดียวนะครับ เราก็จะไปถึง ข้างบนแล้วนะครับ นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง บนพระธาตุแล้วนะครับ พระธาตุดอยพระบาทนะครับ ครับมาเพื่อไม่เราก็จะตีให้น้อยนะครับ ครับนี่ก็เราก็ตีเอา เลิกเอาใช้นะครับ นะครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่อันนะครับที่เราขึ้นมานะครับ ครับ สูงและชันมากนะครับ นี่ก็คือพระธาตุนะครับ สาธุครับ นี่ก็คือพระธาตุนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอยพระพุทธบาทนะครับ น่าจะนี่ก็ครับ ที่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ อ๋อนี่นะครับ นี่คือรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็พระธาตุนะครับ ดอยนี้ยังสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ยังบ่สุดนะครับแต่ว่าระยะทางขึ้นสุดแต่เอียแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางลงนะครับ ตรงนี้ถ้า เป็นหน้าฝนนะครับหรือฝนตกอ่ะ ก็น่าจะลื่นหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกอ่ะคือเอายากันยุงมานะครับเพราะยุงเยอะมากครับ ฝั่งนี้จะเป็นบันไดดินนะครับ สาธุครับ อันนี้เป็นบริเวณ หินนะครับอ๋อนี่นะครับ สาครับอ๋อรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้นี่นะครับเป็น เป็นบุญตานะครับที่เราได้เห็นนะครับ เพราะว่ารอบๆก็จะเป็นวิวนะครับ นะครับข้างบนก็จะเป็นพระธาตุครับ วิวรอบๆส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็นตะวันตกดินนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ใบไม้บังนะครับ เขาก็เลย เห็นแสงอาทิตย์ยามเย็นนะ ก็ชัดแต่ไรนะครับ ครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนล นะครับ ปากินไปแอลไปเลย สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอจบเพียงแต่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ปากันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อ ดูว่าเราจะไปแอลที่ไหนกันต่อในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม ครับถึงเวลาต้องลงลุยต่อนะครับผมว่า บันไดเนี่ยมีถึงเก้าร้อยกว่าขั้นนะครับแต่บันไดคิดว่าบันไดสองร้อยเมตรนะครับคิดว่าเกือบสองกิโลนะครับเพราะชันนะครับชันแล้วก็ยุงเยอะมากนะครับถ้าบะมีที่เราจับนะครับ คือเตรียมน้ำนะครับยากันยุงแล้วก็ ยาดมยาหอมยาหมองขึ้นมาด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ครับตอนนี้เราอยู่ที่วังมัจฉานะครับตรงใกล้ๆอ่าบริเวณของ อ่าข้างหลังนะครับข้างหลังของวัด พระพุทธบาทนะครับบ้านโป่งพระบาทบ้านดูนะครับเมื่อกี้เขาใส่ไปอยู่ สี่สิบบาทนะครับเขาก็จะไปอยู่สี่ถุงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะครับ นี่ครับนี่เป็นบริเวณ อ่า ปากทางนะครับก่อนก่อนที่เราจะขึ้นไปตรงเจบริเวณ พระธาตุเมื่อกี้นะครับ เขาเพิ่นก็จะแปลงแปไว้นะครับ โอ้เป็นเรือนแพนะครับ อ่า เรือนแพ เรือนแพนะครับอ่าก็สามารถลงมาได้นะครับลงมาให้อาหารป่าได้เลยนะครับ นะครับ โอ้ปลาตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ นะครับบ่ฮู้ว่าเป็นปลายังนะครับ ถุงอาหารนี่รู้สึกจะ <laughs> จะแกะยากนะครับ อ่า ตอนนี้เขาก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอ้ เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกจำจำนวนเยอะเลยครับ ตัวใหญ่นะครับ อ๋อ มีปลาหลายอย่างครับ โอ้ นี่ตัวใหญ่มากครับ ดูนะครับ โอ้ นั่นนะครับ พอดูหัวนะครับ บัจเจน้อยๆนะครับ ตัวหนึ่ง อ๋อ ปลาสวายก็มีนะครับ ปลาสวาย ปลาดุก ปลาตะเพียนก็มีนะครับ ผม ผมดู อ๋อ นั่นเป็นปลาไนครับ โอ้ นะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยครับ ใครมาก็แวะ แวะให้อาหารป่าได้เลยนะครับ นะครับ ตรงบริเวณ